นุนในส่วนของการบูชาวัตถุมงคล ก็กด1ไว้นะคะเพจนี้เราจะแบ่งปันในเรื่องของคอนเทนต์แบ่งปันในเรื่องของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แบ่งปันในเรื่องของตัวเลขแนวทางที่ตัวเองชอบหรือเลขมงคลนะคะแล้วก็วัตถุมงคลถ้าใครที่แบบว่าอยากจะสนับสนุนนะคะเพื่อที่จะมาเป็นเขาเรียกว่าต้นทุนในการที่เราจะ สร้างทีมงานนะคะให้เดินทางไปในสถานที่ต่างๆแล้วพาทุกคนได้รู้จักในสถานที่ต่างๆเติมกำลังใจให้กับทีมงานของไอติมเองกด1ไว้นะคะทุกคนค่ะขอบพระคุณมากมายอ่ะมาว่ากันที่เลขแนวทางก่อนดีไหม
เลขแนวทางก่อน
เลขแนวทางก่อนนะคะคุณคอปเตอร์นะคะเลขแนวทางก่อนนะคะ 1,000 คนดูแล้วรอกันมากๆเลยนะคะ เธอเพลงนี้ฉันร้องไห้นะเนี่ย
ลายเย็น
บีแล้ว
ขนคิงลุก ขนคิงไง
คนพิงลุกนะคะเพลงนี้มันทำไมมันซึ้งมันกินใจจังเลยวะ อ่ะคุณผู้ชม แนวทางในงวดประจำวันที่2พฤษภาคมนะคะทุกคนเตรียมแคปหน้าจอนะจะบอกไลฟ์สดนี้เท่านั้น ไปช่องทางไหนก็ตามที่มีการแปะลิงก์เว็บพนันนะคะจงจำไว้ว่าคือเพจปลอมนะ เพจปลอมทั้งหมดเลยนะคะเพจจริงมีคนติดตามอยู่ที่ 460,000 คนเพจนี้เพจเดียวเท่านั้นนะคะเพจอื่นเพจปลอมหมดเลยอย่าหลงเชื่อและอย่าตกเป็นเหยื่อนะคะนี่ ทุกคนเตรียมแคปหน้าจอนะคะลมแรงมากเลยอ่ะ ลมแรงมากนะคะ กดหนึ่งไว้ด้วยพี่น้องป้องปายเด้อนะคะใครอยากแบบว่าอุดหนุนอยากจะแบบว่าบูชารูปธาตุกายธาตุขององค์ปู่องค์ย่าไปบูชาเด้อนะคะปู่ย่าจะเมตตาชีวิตเรานะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเลขธูปรอแป๊บเดียว เลขธูปรอแป๊บหนึ่งนะคะคุณผู้ชมนะคะ เลขธูปตรงมากเลยอ่ะ สาธุนะคะงวดนี้ไอติมชอบเลขศูนย์ งวดนี้ชอบเลขศูนย์นะคะคุณผู้ชมค่ะตัวเลขที่คำนวณได้คิดวิเคราะห์แยกแยะออกมาแล้วนะคะควยออกมาแล้วคือเลขศูนย์ นะคะเลขศูนย์ชอบเลขศูนย์ใครชอบด้วยไปหาซื้อลอตเตอรี่ใครไม่ชอบให้ปล่อยผ่านนะคะเป็นเพียงแนวทางในการแบ่งปันเท่านั้นนะคะอาจจะมีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกตินะคะเพราะเราไม่รู้ว่าเลขล็อกเลขอะไรทั้งสิ้นนะคะแต่เลขที่ชอบจะเอามาแบ่งปันกันนะคะมี05 06และ09 05 06และ09 905 906และ909คุณผู้ชมคะ นี่ทุกคนแคปหน้าจอนะ เดี๋ยวขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อนแต่ละคอมเมนต์แบบกำลังใจเยอะมากเลย กำลังใจเยอะมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม นี่เลยนะคะอ่ะทุกคนแคปหน้าจอนะ 1,200 คนดูแคปหน้าจอค่ะ นี่นะคะ โอเคชอบเลข0 05 06 และ 09 อ่ะเลขธูปบ้างดีกว่านะคะแต่ก่อนอื่นทุกคนค่ะ เผื่อใครที่เข้ามาแบบทีหลังนะคะอยากจะอัญเชิญรูปประธานขององค์ปู่องค์ย่านะคะขออนุญาตแบ่งปันสักนิดนึงนะคะ คนละ109 บาท บูชา รูปธาตุเป็นตะกรุดองค์พญานาคราชนะคะขออนุญาตซูมใกล้ๆสักนิดนึงนะคะ รูปธาตุขององค์พญานาคราชเป็นตะกรุดนะคะคนที่แขนเล็กผู้หญิงแขนเล็กคือใส่สวยมาก นะคะแล้วเป็นหินไหมทอง ทั้งเส้นเลยนะคะเป็นขนาดไซส์แบบมาตรฐานนะคะเป็นแขนผู้หญิงแบบผู้หญิงไทยใส่ได้คนแขนเล็กคือใส่แล้วสวยมากๆนะคะกด1ไว้เลยทุกคน อันเนี้ยนะคะกด1ไว้เลยนะคะสำหรับปลายทางกันทั้งหมดเลยนะคะใครที่อยากจะบูชานะคะ ขอบคุณค่ะคืออย่างน้อยค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ก่อน
กอไก่เฉยๆมาแล้ว
แม้เพลงหน้าฟอนหน้าลำมากนะคะกองเฉยๆมาแล้วนะคะ
ก็ไก่เฉยๆมาแล้ว
ดีจ้าหายเงียบไม่ได้เข้าไปเบิ่งหลาย นะคะคุณอุศนีนะคะชอบ50ใช่ไหม ชอบ50ใช่ไหมคะทุกคน อ่ะมาเลขธูปกันบ้างนะคะ กด1ไปนะทุกคนค่ะรับสายเคอรี่ด้วยนะคะทุกคนเวลาจัดส่งไปนะคะ นะคะใครที่เขาเรียกว่าอะไรนะใครที่ค้างหนี้มีหนี้นอกระบบอยู่แล้วนอกระบบกำลังโทรตามอย่างเงี้ยนะคะอย่าเพิ่งสั่งนะคะเพราะว่า
เออ
เบอร์เคอรี่กับเบอร์นอกระบบมันก็อาจจะแบบว่าคือเป็น feel เดียวกันหลายๆคนไม่กล้ารับสายเคอรี่เพราะสำหรับปลายทางจริงๆคือเคอรี่จัดส่งนะคะ แต่ตกใจว่าแบบอุ๊ย นอกระบบหรือเปล่าโทรมาทวงหนี้ฉันหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตกใจปรากฏว่า ไม่รับสายเคอรี่เขาตีกลับมาไม่ได้นะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นก็คือ ต้องมั่นใจนะคะว่ารับสายเคอรี่แล้วก็รับสายปลายทางนะคะ
เจออาจารย์ที่อเมซอนด้วยครับ
ที่ไหนคะ
เออ
อเมซอนมีแบบหลายสาขามาก
ทักทายได้
ทักทายได้
แต่อย่าหยุมหัวพอ พูดคุยกันได้
พูดคุยกันได้ทักทายได้นะคะ ถ้าอยู่ในอเมซอนก็แบบว่าตัวที่ชอบคือ05กับ 09 6กับ9ตัวเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นคืองวดนี้กูไม่พลาดนะคะงวดนี้กูไม่พลาดนะคะ6กับ9ตัวเดียวกัน
อ่า <laughs>
นี่ แคปหน้าจออ้าวเร็วๆกด1ไว้ทุกคนค่ะ คุณผู้ชายคนไหนอยากจะแบบบูชาไปให้เมียนะคะอยากไปให้แฟนนะคะ ก็สามารถบูชาได้เลยนะคะ109 บาทกดเลข1ไว้เลยพิมพ์เลข1ไว้นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าสั่งไปสัก5 เส้นรู้เลยนะมี5 คน
<laughs>
คุณผู้ชายที่สามารถสั่งไปแบบฝากแฟนได้นะคะเพราะใส่แล้วสวยมากนะแต่ระวังนะคะถ้าแบบแฟนเอาไปใส่เนี่ยนะคะผู้ชายอาจจะติดแฟนเยอะมากนะ
อ่า หัวเราะอร่อยจัง ชอบเสียงหัวเราะอาจารย์
โอเค อ่ะมาดูเลขธูปกันนะคุณผู้ชมค่ะ ปื๊ดเลขธูปคุณผู้ชม เลขธูปได้803อุ้ยเลขธูปอันนี้ก็สวยนะคอปเตอร์
เออ สวยนะ
เลขธูปสวยมาก นี่ เลขธูปสวยมากทุกคนเลขธูปสวยเวอร์ นะคะเลขธูปสวยมากๆเลยอ่ะ803กด1แล้วขอบคุณมากค่ะอย่าลืมนะอันนี้นะคะเป็นในส่วนของตะกรุดนะคะ100 คนแรกนะคะครบ100หรือยังไม่แน่ใจนะคะแต่ถ้าหลังจาก100 คนก็อย่าว่ากันนะคะทุกคนค่ะนี่นะคะเป็นตะกรุดแบบนี้ใครอยากได้กดเลข1ไว้ ใครอยากได้นะ เป็น feel นี้นะคะกดเลข1เลย นะคะ
แม่งหัวเราะอีก
สวยมากเลย เลขธูปนะคะ ถ้าหลังจากนั้นก็คือทุกคนจะรอกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามีจำนวนจำกัดจริงๆนะคะทุกคนค่ะ นะคะสำหรับตะกรุดนาคราชนะคะเป็นองค์ดำไหมทอง นะคะใส่แล้วคือสวยมากนะคะคุณผู้ชมไม่ต้องไปใส่ทองจริงนะคะ นะเพราะว่าคือทองจริงคือราคาขึ้นนะคะทุกคนค่ะนี่ ดวงตกดวงการเงินติดขัดนะคะโดนติฉินนินทาอิจฉาริษยานะคะโดนใส่ร้ายป้ายสีนะคะการค้าการขายสะดุดเงินทองไม่ไหล นะคะให้บูชาองค์พญานาคราชสีดำนะคะแล้วคุณจะผ่านพ้นไปได้อย่างปาฏิหาริย์นะคะแล้วก็หมั่นสร้างคุณงามความดีสวดมนต์สักนิดนึงพอได้รับโชคลาภมาปุ๊บก็หย่อนเงินค่าน้ำค่าไฟ5 บาท10 บาทให้กับวัดวาอารามสนับสนุนพระพุทธศาสนาปู่ย่าพญานาคท่านชอบมากนะคะทุกคนค่ะ นะฮะพอได้รับโชคลาภนะคะแต่ไม่ต้องไปแบบบนบานศาลกล่าวท่านนะคะ คือแบบถ้าแบบว่าเอาไปบูชาแล้วเนี่ยขอพรท่านยกมือสาธุท่านนะคะอย่าไปคิดร้ายกับใครนะคะอย่าไปริษยาใครนะคะอย่าไปสาปไปแช่งใครลูกหลานพญานาคอย่าไปสาปไปแช่งใครนะคะทุกคนค่ะเพราะถ้าสาปแช่งใครปุ๊บมันจะเข้าตัวนะคะมันจะติดขัดทำงานทำการไม่ขึ้นหาเงินไม่ขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นก็คือบูชาแล้วเนี่ยขอพรท่านอย่างเดียวนะคะพอได้รับโชคลาภปุ๊บก็หย่อนค่าน้ำค่าไฟให้วัดไป อ่ะเลขธูปได้803มันตรงกับเลขนี้มากเลย นี่
มีปลายทางไหมคะมีครับมีปลายทางเก็บปลายทางได้เลยกด1ไว้เลยครับ
กด1ไว้เลยค่ะสำหรับปลายทางไม่ต้องโอนเด้อพี่น้องป้องปาย นี่นะคะ อ่ะตามนั้นนะ โอเค803ทุกคนช่วยแคปหน่อยนะคะแคปหน้าจอไว้หน่อยนะคะ803นะ อ่ะไลฟ์สดนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ